เป็นไอดอลของทุกคน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจน้องเบสนะครับขอบคุณครับอ่านะครับเสร็จเสร็จงานแล้วก็มาทานนี้ครับ ว่าแต่ฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกนี่ครับอยู่ครบ ฟุตบอลโลกคู่ชิงแม่อ้อยเชียร์ใคร
ฝรั่งเศสอยู่แล้ว
ฝรั่งเศส เบส
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสไปแล้วสองโบส
นี่ครับ อ่าไม่ใช่เอ็มบัปเป้เชียร์เมสซี่ครับ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
ไม่มีท่าด้วยวะ
ตรงตรง
อาร์เจนตินาครับ
อาร์เจนตินาโอ้ยสองสองเลยเนี่ย
พ่ออะพ่อ
สองฝั่ง ฮะ
พ่ออะ
<laughs> พ่อพ่ออยู่กลางใครชนะพ่อเชียร์คนนั้น
พ่ออะ ห้ามอยู่กลางเจ๊ไม่เอาห้ามอยู่กลาง
ห้ามอยู่กลางดีไม่หนุกไม่หนุก
เอามันมันสองแล้วไงสองสอง
ไม่ได้คนเราต้องชัดเจน
โอ้ไม่หนุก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 
พ่ออยู่กับโบ๊ท
นี
อาร์เจนตินาอืม
่
ไม่กลัวหรอกผู้ชายทั้งบ้านอยู่อาร์เจนตินาร้องไงหนูไม่กลัว
อ๋อไอ้นี่ฮอลแลนด์ใช่ไหมล่ะ
เออ
อ้าวเชียร์ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ตกรอบแล้ว
ว้าวอาเจนไง
อ๋ออาร์เจน
อาเจนเออ
เอออาเจนไงแมสซี่ไงเออ
อาเจนหนึ่งอาเจนสองอาเจนสี่บอยบอย
ครับผม
เชียร์ใคร
ผู้ผู้ผู้ชายอาเจนหมดเลยฮะ
ผู้ชายเชียร์
อ้าว
ผู้ชาย
แล้วถามจริงเถอะกลัวเหรอคะ ไม่เคยกลัวผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
ไม่คืออยากคืออยากให้เมสซี่จบยุคสมัยแบบดีๆสวย
ไม่จบก็
ถามเยอะ
ๆเอ็มบัปเป้มันอีกไกลมันเตะมันเตะได้อีกเอ็ม
คือจบแต่การแข่งขันก็คือการแข่งขันปะวะ
เอาเอาเอาอย่างงี้เอาอย่างงี้
บัปเป้มันอีกไกล
ถ้าอาร์เจนอาร์เจนตินาชนะ
อาร์เจนตินาไหมล่ะ
ถ้าอาร์เจนตินาชนะ ก็ให้ผู้ชายเป็นใหญ่ หนึ่งวัน ถ้าฝรั่งเศส
ขอหนึ่งวัน
ถ้าฝรั่งเศสชนะ
อันนี้คือแค้นแม่แค้นแม่หรืออะไร
ขอตั้งหนึ่งวันเนี่ย
ฝรั่งเศสชนะ ให้เป็นใหญ่เลย
นี่ไม่อยากจะโม้
หนึ่งชั่วโมง
พ่อไม่อยากจะโม้นะ ว่าขอหนึ่งวันน่ะ แค่หนึ่งนาทีทำได้หรือเปล่าเถอะ
ไปหนึ่งนาทีเลย
หยุดแค่คิดถึง
<laughs> พอแล้วเอาเชียร์ครับฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินาวันไหนนะโบ๊ท
แกไม่น่าโตเลยอีโบสตอนเด็กแกน่ารักเนาะ
โบ๊ทวันไหน
เออวันเสาร์นี้ครับตีสองวันที่สิบแปด
เอาตีสอง
ธันวาตีสอง
เมสซี่
ยาแมสซี่
เอ็มบัปเป้
สู้สู้ เมสซี่กับเปปเป้
บราซิลครับ
ตก
อึ๊บ
แพ้ไปแล้ว
รอบแล้ว
อุ้ยเนมา
ขอบคุณครับ